เอ้ากำลังดูวิดีโอที่ CEO ของเราไปพูดในงาน OpenInfra Summit เลยครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับเนี่ย ดูกันหรือยังครับเนี่ย
โอ้งั้นดีเลยครับ เดี๋ยวผมนะครับจะขอเล่าให้ฟังนะครับว่า NIPA Cloud เราเนี่ยไปนำเสนอนะครับในงาน Open Infra Summit 2022 เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ตามผมมาเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมเต็กชาญศิลป์ ชิ้นประเสริฐนะครับ เป็น CTO ของ NIPA Cloud ครับ
สวัสดีครับ ผมเดียจิรพัฒน์สุภพินันท์ครับ เป็น Head of Innovation Team ครับผม
ผมทราบว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่านิพาเราไปพูดอะไรในงาน Open Infra Summit ที่เบอร์ลินในวันที่ 9 มิถุนาที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยให้ฟังนะครับว่าสไลด์ที่เราเตรียมไปนำเสนอเนี่ยครับมีเนื้อหาอะไรบ้าง ว่าแต่เราไปบรรยายหัวข้ออะไรนะครับพี่เดีย
ครับก็หัวข้อที่เราไปบรรยายก็คือ How we design an OpenStack Public Cloud at Scale with Fabric Networking ครับผม ซึ่งเราก็ได้ไปพูดถึงนะครับแนวทางการพัฒนา Public Cloud ของเรานะครับ ซึ่ง เราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Fabric Networking นะครับไปพัฒนานะครับ ซึ่งตัว Cloud ชุดใหม่เนี่ยที่เราพัฒนาเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่า NIPA Cloud Space นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันครับ ว่าเราพัฒนามันยังไงนะครับผม เริ่มจากนะครับเราพูดถึงปัญหานะครับที่เราเคยเจอบน Public Cloud ชุดเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของ Neutron Networking นะครับของ OpenStack นะครับที่ไม่สามารถที่จะรองรับ Instance นะครับได้จำนวนมากๆนะครับหรือปัญหาเรื่องของ Backbone Network นะครับเช่นปัญหาของ Spanning Tree นะครับหรือ Broadcast Domain นะครับที่เราเจอนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับเราได้แก้ไขนะครับโดยการใช้ Fabric Networking นะครับมาแก้ไขปัญหา ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าครับว่า Fabric Networking เนี่ยมันคืออะไรนะครับเต็กพอที่จะอธิบายคร่าวๆได้ไหมครับผม
ได้เลยครับพี่เดีย Fabric Networking เนี่ยครับมันคือการที่เรามี Backbone Area หรือ Backbone Network ที่ใช้เป็น Layer 3 นะครับ รวมถึงมีการเชื่อมต่อการทำงานระหว่าง
ครับผม
SDN ก็คือ Software Defined Network พูดง่ายๆก็คือ Fabric Networking นะครับจะแบ่งไปด้วย 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนของ Underlay Network อีกส่วนหนึ่ง
ครับผม
คือส่วนของ Software Defined Network นะครับ ส่วนของ Underlay Network เนี่ยครับหรือ Backbone Networking เนี่ยครับอุปกรณ์ของเราเนี่ยครับจะเป็น 100 Gigabit per sec รวมๆแล้วเนี่ยครับทั้ง Underlay Network Fabric เนี่ยครับเราจะมีถึง 400 Gigabit per sec ครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ Software Defined Network นะครับเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Tungsten Fabric เนี่ยครับซึ่งการทำงานของทั้งสองส่วนเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนะครับมีหน้าที่หลักๆ คือเป็นเครือข่ายหรือโครงข่ายให้กับ Component ของ OpenStack แล้วก็ Tungsten สามารถทำงานร่วมกันได้ครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วมันยังสามารถมีฟีเจอร์ออกมาใหม่ๆ อีกมากมาย ที่นอกเหนือจากตัว OpenStack ธรรมดาครับซึ่งสิ่งที่เราจะไป present ในงานเนี่ยครับก็คือเราได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆของคลาวด์วงเก่าของเรามาสู่วงใหม่ที่เรียกว่า
ครับ
NIPA Cloud Space นั่นเองครับ
ครับผมก็จริงๆหลักๆเนี่ยที่เราไป present นะครับเป็นแนวทางนะครับในการพัฒนา Public Cloud ของเรานะครับโดยเรามีการพัฒนานะครับ4ส่วนหลักๆนะครับก็คือ ข้อแรกนะครับ ส่วนที่1นะครับก็คือเรื่องของการที่เราปรับปรุง Backbone Network นะครับของเรานะครับที่มีการเชื่อมต่อแบบ Layer 2นะครับที่มีปัญหาเรื่องของ Spanning Tree Protocol นะครับ Broadcast Domain นะครับก็ปรับเปลี่ยนไปเป็น Layer 3 ทั้งหมดนะครับโดยการใช้นะครับโปรโตคอลที่เรียกว่า BGP EVPN VXLAN นะครับซึ่งทำให้เราไม่ได้เจอปัญหานะครับเหมือนที่เราเคยเจอในก่อนหน้านี้นะครับ2นะครับก็คือการที่เรานำ Software Defined Network นะครับที่เรียกว่า Tungsten Fabric นะครับตามที่เต็กกล่าวมานะครับไปใช้งานร่วมกับ OpenStack นะครับซึ่งเป็นการยกระดับ Public Cloud ของเราเนี่ยไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับโดยที่ทำให้เราสามารถเนี่ยพัฒนาฟีเจอร์นะครับใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Network Access Control List นะครับหรือ Network ACL นะครับรวมไปถึง Service Chaining นะครับที่จะพัฒนาในต่อไปในอนาคตด้วยนะครับส่วนที่3นะครับก็คือการเพิ่มนะครับ redundancy นะครับหรือ HA นะครับทั้งในส่วนของฝั่ง Backbone Network เองนะครับแล้วก็ฝั่ง Compute แล้วก็ Storage นะครับซึ่งจะทำให้NIPA Cloud Space ของเราเนี่ยสามารถให้บริการ SLA ได้ถึง 99.99% เลยทีเดียวนะครับส่วนสุดท้ายส่วนที่4นะครับก็คือการเชื่อมต่อนะครับ Software Defined Network นะครับหรือ Tungsten Fabric นี่แหละครับเข้ากับ Physical Router นะครับหรือ Internet Core Router ของเรานะครับซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ control นะครับ traffic นะครับการใช้งานอินเทอร์เน็ตของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
โหเยี่ยมมากเลยครับพี่เดียโอ้โห network นี่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม เยอะครับ
นอกจาก part network แล้วเนี่ยครับส่วนต่อมาที่เรา พัฒนาก็คือของ OpenStack นะครับเราได้มีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงรวมไปถึงอัปเกรดให้มีศักยภาพยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
ครับ
ผมบอกได้เลยครับว่าอันเนี้ยคือไฮไลท์สำคัญของ NIPA Cloud Space เลยนะครับ จากที่ผมได้ทำงานเกี่ยวกับ
ครับผม
OpenStack มาหลายปีนะครับผมบอกได้เลยว่าทั้งในไทยแล้วก็ Southeast Asia เนี่ย เราเป็นเจ้าแรกที่นำเทคโนโลยีของทาง OpenStack แล้วก็ Tungsten เนี่ยครับเข้ามาประยุกต์ใช้ทำงานร่วมกัน เพื่อให้การบริการกับลูกค้านะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือลูกค้าสามารถ deploy แอปพลิเคชัน1แอปพลิเคชันเนี่ยครับไปยังทั้ง2 Availability Zone ได้ โดยที่ทั้ง2 Availability Zone นะครับจะมี private network เชื่อมถึงกันครับ มันก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยมีแอปพลิเคชันอยู่ทั้ง2 site นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา ให้แอปพลิเคชันของลูกค้ามีศักยภาพมากขึ้น หรือว่าเป็นการเพิ่มเรื่องของ HA ของแอปพลิเคชันลูกค้ามากขึ้น มันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับลูกค้า แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกค้าสามารถ บริหารจัดการได้ผ่าน self service บนหน้า
ครับผม
portal เลยครับ
ดีเลยครับ
เมื่อพูดในแง่ของการ design architecture นะครับในส่วนของ Compute เนี่ยเราได้นำสิ่งที่เรียกว่า OpenStack Nova Cell เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในการที่เราจะเพิ่ม Compute Node หรือขยาย Compute Node ในแต่ละ site ให้ได้มากขึ้นด้วยครับ รวมถึงเป็นการรองรับในการสร้าง Instance ของลูกค้าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
ตื่นเต้นไหมครับตอนที่เตรียมข้อมูลจะไป present ในครั้งนี้
โหยตื่นเต้นมากเลยครับพี่ คือตอนแรกอ่ะเราก็คุยกันมาสักพักนะครับว่าไอสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ต่างประเทศเขาทำหรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาทำเนี่ยเราไม่เห็นมีใครมา present แบบเราบ้างเลยแล้ว product เราจะน่าสนใจไหมครับสิ่งที่ สนใจครับ ของเราเนี่ยมันตรงกับ ของคนอื่นในระดับ โลกหรือเปล่าครับ
ผมก็ช่วงที่ผมเตรียมข้อมูลก็ตื่นเต้นมากๆเช่นกันนะครับ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณท่านดร.อภิศักดิ์จุลยานะครับ ท่าน CEO ของเรานะครับ ที่เป็นตัวแทนไป present นะครับในงานครั้งนี้นะครับ ซึ่งท่านก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆต่างชาติเขาก็เข้ามาฟังในหัวข้อที่เราบรรยายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าการพัฒนา Public Cloud ของเราเนี่ยนะครับ ที่ใช้งานที่ใช้ OpenStack นะครับแล้วก็ Tungsten Fabric เนี่ยน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยเราด้วยนะครับ ที่สามารถนำเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับมาพัฒนาต่อยอดนะครับได้อีกด้วยครับผม
ถูกต้องเลยครับพี่เดียผมเห็นด้วยนะครับที่บอกว่าเรากำลัง พัฒนาคือเรากำลังอยู่ในจุดที่เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีฟีเจอร์แล้วก็บริการอีกมากมายที่เรากำลังจะพัฒนาในทีมหลังบ้านของเรา ซึ่งก็อยากจะให้ทุกคนนะครับรอติดตามนะครับว่า NIPA Cloud Space ของเราเนี่ยทำอะไรได้อีกบ้าง เพราะว่า cloud ของเรานะครับจะไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้แน่นอน เรา พัฒนาไปข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ของเราเนี่ยครับเป็น cloud ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ยังคงให้การบริการลูกค้าที่มีความพึงพอใจมากที่สุดนะครับพี่ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝาก สำหรับผู้ที่สนใจ หรือว่าผู้ที่มองเห็นความสำคัญของการนำ cloud เข้ามาใช้นะครับ ผมอยากจะขอเชิญชวนให้มาลองใช้ NIPA Cloud Space ของเราดูนะครับ ว่ามันเจ๋งขนาดไหน หรือไม่ก็ลองมาสนับสนุนให้ความสำคัญเกี่ยวกับวงการเทคโนโลยีของประเทศไทยครับเพื่อให้ทัดเทียมกับเทคโนโลยีของระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ
ครับผมก็เห็นด้วยนะครับ ก็ปัจจุบันนี้แนวโน้มการใช้งานเนี่ยแอปพลิเคชันบน Public Cloud เนี่ยก็เริ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่า NIPA Cloud Space ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับให้กับผู้ใช้งานในประเทศไทยนะครับ และอยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาทดสอบแล้วก็ทดลองใช้งานนะครับ ซึ่งเราก็พร้อมที่จะให้บริการนะครับอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นว่า NIPA Cloud Space ของเราเนี่ยจะพัฒนาต่อไปนะครับอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะรอ ออกมาให้ใช้งานนะครับ รอติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับผม